นั่นครับ อ๋อแปลว่ายังมีตัวอีกนะเนี่ย นี่ครับผม จุดนี้สองแต้มเลยครับผมอ้าว มีแต่เบบีทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ย โอ้โห รุ่นกระดูกกรอบทั้งนั้นครับผม น่าจะเป็น โอ้ ไม่ใช่ตัวเครื่องหน่อยครับผม ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย เออรุ่นนี้เขายังชั่วนะครับผม ไม่ลั่นครับของน้า นี่ครับเหมือนเดิม ของผมต้องมี นี่ครับใบตองคลุมสองใบนี้ครับผม อ้าวลั่นครับเรียบร้อย นี่มันต้องมาเข้าของผม ของน้าวันนี้สิบเอ็ดแต้มครับผม แต่ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุหาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม วันนี้ออกหมายดักหนูเหมือนเดิมครับผม พบกับผมนุ แล้วก็นาจีครับผมโน่นนาจี ใส่ไปแล้วครับผม กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ไปครับ ดักหนูกันเลยครับผม จุดนี้ครับผม ดูรอยกัดหญ้าครับผม ไอ้แฟะเลยครับผม ใส่ไปตรงข้างบนนี่เลยครับผมขี้เกียจแหวกลงไปข้างล่างครับ ร่องรอยเยอะเลยครับจุดนี้ ครับผม
เอาขี่มาป่ะ
จุดแรก ผมใส่ครบแล้วครับผมน้าเหลือหลังสุดท้ายครับผม บรรยากาศ มืดฟ้ามืดฝนเลยครับผม จุดครับผม ตอนนี้ก็ ลงกับดักครบหมดแล้วครับผม จุดนี้จุด จุดที่สองครับผม ผมลงไปยี่สิบเอ็ดหลังครับผม จุดแรกลงสิบแปดครับผม น้าก็ใส่ครบไปหมดแล้วครับผมน้าไปรอที่รถแล้ว ครับผม ตามรุ่นพรุ่งนี้ละพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ กับบรรยากาศฝนตกพรำๆเลยครับวันนี้ ฝนตกพรำๆเลยครับเนี่ย บรรยากาศมืดครึ้ม ตามลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีครับ พบกันตอนเช้าแล้วครับผม ได้เวลามาละมายามกับดักกันแล้วครับผม
สองนาฬิกามันก็สองโมงเย็นนะสิ
กับบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับผม ฝนตกปล่อยๆจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับผมไปตามลุ้น ไปพร้อมๆกันเลยครับผม ไปครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม จะมีตัวมีแต้มกันหรือเปล่าครับเช้านี้ ฝนก็ตกพรำๆเลยครับ ฮะ หลังแรกนะรัดปี ดูหลังแรกของผมซิ จุดนี้ใส่ไว้สองหลังครับผม เอออ้าวของผมเรียบร้อยหลังแรก นะครับ อ๋อแปลว่ายังมีตัวอีกนะเนี่ย นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม หลุมต่อหลังที่สองครับผม จุดไหนเนี่ย จุดนี้ครับผม หลังที่สองว่าไง หลังที่สองว่าไงอ้าวกลับหายครับ กลับหายอ้าวเรียบร้อยครับผม นี่ครับผม จุดนี้สองแต้มเลยครับผมอ้าวมันมีหนูนี่หว่า นี่ครับผม สองแต้มครับจุดนี้ จุดนี้ ว่าไงครับผม เหมือนเดิมครับผม โอ้โหแต่มีการ แต่มีรอยกินข้าวครับผม แต่ไม่ได้ตัวไม่ลั่นครับผมตามมาอีกฝั่งครับผม ฝั่ง ฝั่งถนนครับ ไม่ค่อยมั่นใจครับผมเพราะไม่มีร่องรอยเลยครับผม นี่ครับยังเหมือนเดิมครับผมหลังนี้ ใส่ตามรอยรอยทางขึ้นครับผม อีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเลย ตามรุ่นต่อหลังต่อไปเลยครับผม หลังนี้ว่าไง อ๋อจุดนี้เปล่า อ๋อเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงแล้วครับจุดนี้ ลุ้นอีกหลังครับผม ยังเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ลุ้นหลังถัดไปแล้วครับผม มีตัวหรือเปล่า โอ้เหมือนเดิมครับผม ลุ้นหลังนี้ครับผม เออ จะมีตัวมีแต้มให้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า อีกหลัง ไม่มีตัวมีแต้มนะครับ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้าเลยครับผม แนวสละมังจุดนี้ จุดใหญ่แล้วครับผม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหลังครับ จุดใหญ่แต่ไม่มีแต้มเลยครับผมดูหลังนี้สิข้ามฝั่งคลองมา เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงๆ ลูกนี้ใส่เลาะล่องซะก็ดีครับผม เหี่ยวสละมั่งวันนี้จุดนี้ หลังต่อไป ลุ้นความแห้วไปพร้อมๆกันเลยครับจะมีตัวหรือเปล่าจุดนี้จุดใหญ่เนี่ย นี่ก็เหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม ดูอีกหลังสิครับผม จุดเดียวกันนี่แหละ เพราะว่าต้องรีบใส่ครับผม เหมือนเดิมครับไม่มีตัวจริงๆครับผม กลับเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิม ตามลุ้นกันต่อครับผม ฝั่งไหนใส่มั่งนี่ หลังนี้ครับผม ถึงได้หนูน้อยไปสองตัวเองครับผม อ่าหลังนี้เรียบร้อยครับผม หนูน้อยเหมือนกันครับผม เนี่ย โอ้โหตัวหนูครับผม มีแต่ไซส์รุ่นนี้เลยครับผม ตามลุ้นต่อครับผม ตามลุ้นจุดนี้สิ หลังนี้อ่ะ หลังนี้เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเข้า เป็นฝั่งนี้ครับผม น้าน่าจะหมานครับผมเพราะว่าน้าลงร่องใหม่ ผมจะลงร่องเก่าครับผม ร่องที่เคย ดักมาแล้วรอบหนึ่ง เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเข้า ลุ้นอีกหลังครับผม อ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม เออเป็นหนูเล็กจริงๆครับเนี่ย ตัวไม่โตครับ อีกหลังครับผม น้าน้าเก็บเสร็จแล้วเหรอ โอ้โหผมยังไม่เสร็จเลยเนี่ย หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้าเลย นี่หลังครับผม จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า ลงไหนวะเนี่ย เอา ไปไหน อ้าวกลับหายครับผม เชือกก็ขาด ยังอยู่ครับผม นึกว่าหายไปแล้วเชือกก็หลุด เก็บก่อนครับผม ลุ้นอีกหลังอาจจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผม น่าจะเป็นหลังสุดท้ายจริงๆ เดี๋ยวไปนับกันที่รถครับผม เดี๋ยวดูหลังสุดท้ายสิ สุดท้ายท้ายสุด ตรงนี้ครับผม เหมือนเดิมครับผม ไปครับตอนนี้ยามจุด จุดที่สองครับที่เราดักเมื่อวานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไป ลุ้นจุดต่อไปเลยครับผมจุดนี้ได้ประมาณสี่แต้มครับตัวเล็กๆครับผม ไม่มีหนูไซโตเลยครับผม ไปครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่ม ลงเม็ดอีกแล้วครับผม ไปลุ้นจุดต่อไปเลยครับผม ตามจุดที่สองกันครับผม หรือว่าจุดแรกที่ลง หลังแรกผมเป็นไงครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผมนู่น หลังที่สองครับผม โอ้เหมือนเดิมครับไม่มีตัวเลยนู่น เก็บก่อนครับ ผม จุดนี้ จุดนี้ว่าไง จุดนี้ว่าไงตรงนี้ลงล่างนี่วะ ชื่อ ไม่มีตัวครับผมเหมือนเดิม ลุ้นต่อไปครับผม จุดนี้ผมไม่ได้ใส่ไงนี่ จุดมีหนูไม่ใส่ซะแล้วนี่ ลุ้นจุดนี้ครับผม ท่ามกลางสายฝนครับผมละหนูวันนี้ หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีไม่มีหนูเข้าเลยครับนะ แฮวสละมัง แฮวสละมังวันนี้ หลังไหนก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับผม หลังกลางถนนนี่นะ เหมือนเดิมครับไม่มีตัวเข้าเลยนี่ ลาดหนูท่ามกลางสายฝนเหมือนเดิมครับผม ไม่มีหนูครับผม โน่นนะอาซาเหมือนเดิม หลังต่อไป ว่าไงครับผม ใส่เลาะทางเลยครับผมเนี่ย หลังนี้ว่าไง อ่าหลังนี้เรียบร้อยครับผม เป็นหนูน้อยอีกแล้วครับผม ตัวแม่ใหญ่ๆนั้นไปไหนหมดไม่รู้ครับ นี่ตัวหนูน้อยครับผม จุดนี้ ใส่ติดๆกันเลยครับผม อ่าหลังนี้ก็ลั่นครับผม เป็นลั่นฟาวครับผม โอ้โห ลั่นฟาวไม่มีตัวเข้าครับไอ้ไม่มีไม่ได้ตัวครับ กลับลั่นแต่ไม่ได้ตัว นี่ครับผม หลังครับผม ใต้ต้นปาล์ม ต้นปาล์ม อ่าหลังนี้ลั่นครับ อ้าวเรียบร้อยครับผม โอ้ตัวหนู มีแต่เบบีทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ย โอ้โห ตามรุ่นหลังต่อไปครับผม หนูสองตัวมีแต่รุ่นเบบีทั้งนั้นครับผม รุ่นกระดูกกระดูกกรอบ หลังนี้ที่ว่ามั่นใจครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับไม่ไม่พลาดจริงๆครับผม ตรงที่ว่ามีรอยกัดหญ้าให้แฝะนะครับผม นะครับ ลูกมันเหมือนเดิมครับผมหนูน้อย รุ่นกระดูกกรอบ โอ้ย ครับผม ก็ยังดีครับผมแต้มที่สามครับ หลังถัดไปครับผม ฝนก็ตก หนูก็ต้องละ หลังนี้ว่าไงเอา หลังนี้ลั่นครับเอาเรียบร้อยครับผม มีตัวจริงครับมีแต่รุ่นรุ่น รุ่นกระดูกกรอบทั้งนั้นครับผม มีแต่รุ่นนี้ครับ ได้ไปสี่แต้มนะครับผมจุดนี้ หนูอยู่จุดนี้แหละครับผม หลังนี้ว่าไง อีส อีส เอา ลั่นเหมือนกันครับผมหลังนี้ แต่จะมีตัวหรือเปล่ารอดูก่อนครับผม ลั่นเหมือนกัน อ๋อ โอ้ลั่นฝาวซะแล้วมั้งอย่างนี้โอ้มีตัวครับผม เป็นหนูน้อยครับผม โอ้ ไม่ใช่ตัวเครื่องหน่อยครับผม ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย เออรุ่นนี้เขายังชั่วนะครับผม ทุลักทุเลหน่อยนะครับผม ไปครับ รุ่นหลังต่อไป จุดนี้ผมไม่ได้ใส่เลยครับ เพราะมั่นใจจุดนั้นใส่เยอะหน่อย แถบนี้แทบไม่ได้ใส่เลยครับผม นี่ครับเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว นี่ครับผม เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าเนี่ย จุดนี้สองหลังอ้าวเรียบร้อยครับผม ไม่พลาดครับนี่ครับผม จุดที่มั่นใจไม่มีพลาดเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม หลังถัดไป ถัดไปอยู่ อันนี้ของน้าครับผม ลุ้นให้น้าทีที่ ของน้าเป็นไง ของน้า ไม่ลั่นครับผม ผมอีกหลังครับผม อันนี้ของน้าครับผม อันนี้ก็ไม่ลั่นครับของน้า นี่ครับเหมือนเดิม ของผมต้องมี นี่ครับใบตองคลุมสองใบนี้ครับผม อันนี้ของผม อ้าวลั่นครับเรียบร้อย นี่มันต้องมาเข้าของผม มันไม่เข้าของน้าครับ เรียบร้อยครับผมใช้เครื่องขึ้นมาหน่อย นี่ครับผม นี่ครับ หมายไว้ใบตองสองอันของผมครับผม ถ้าเดียวของน้า เรียบร้อยครับผมจุดนี้ ครบไปแล้วครับผม ลุ้นของน้าหลังนี้สิ อ้าวของน้าหลังนี้ก็ไม่พลาดครับเนี่ย โอ้โหมีหนูแถวนี้จริงๆครับผม ของน้าหลังนี้ไม่พลาดครับผม มาลุ้นอีกหลังครับผม เป็นหลังนี้ผมลงก่อนพวกแล้วครับสามจุดไอ้สามหลังครับผม แรกว่าจะทยอยลงพอไม่เห็นรอยก็ลอยลงตามร่องนี้ไปเลยครับผม ลุ้นเป็นไงครับผมอีกสามหลัง สามหลังสุดท้าย โอ้ไม่มีตัวครับผม เหมือนเดิม สองหลังสุดท้ายครับผมจุดนี้ จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า <coughs> สองหลังหลังนู้น หลังใต้ต้นปาล์มเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวหนูเข้าครับผมไม่มีหนูเข้าเลยครับผม <coughs> นะครับรอยกัดหญ้าใหม่ๆเลย แต่ไม่ขึ้นไปหากับดักครับผม ตรงนี้มีตัวจริงครับผมลุ้นอีกหลังครับผมฝั่งนี้ นี่ครับ หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัวเข้า แต่มีรอยกัดหญ้าอยู่ครับผม ไม่มีตัวเข้าหาหากับดักเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ผมก็ ละก็ยามกับดักครบหมดแล้วครับผม จุดนี้สิบแปดหลังครับผม ไปสรุปผลงานกันที่รถนะครับผม ส่วนน้า จุดนี้หลายหลังครับผมยังมาไม่ถึงครับผม เดี๋ยวรอสรุปพร้อมกับน้าเลยแล้วกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ ละยามกับดักครบหมดแล้วครับผม มาสรุปผลงานกันเลยครับผมนาจี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นาจี้ก็มาเรียบร้อยแล้วครับผม ผลงานของผมครับผมจุดนี้ ทั้งหมดครับผมสิบสองแต้มครับผม มีแต่ไซส์กระดูกกรอบเท่านั้นแหละครับผม มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสองตัวครับผมสองแต้ม นี่แหละครับผม ส่วนของน้าครับผม วันนี้ไกลกันหน่อยเหมือนโกรธกันมาเลยเนี่ย <laughs> ของน้าได้ไส้เขื่องเยอะๆครับผม จุดแรกก็ห้าหกแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวรออีกทีครับรอน้าเคลียร์อุปกรณ์ก่อน
เป็ดตัว
มาครับ ดูผลงานของน้าครับผม
โอ้ เป็ดตัว
ของน้าวันนี้สิบเอ็ดแต้มครับผม แต่ไซส์เขื่องกว่าผมเยอะเลยครับผม
ดูอย่างลุงเขืองนั่นเราไปได้ท้ายนนตัวง
เออ มีแต่ไซส์เขื่องกว่าผมเยอะ นะสิบเอ็ดแต้มผมสิบสองแต้มครับวันนี้
ได้โล
ก็ถือว่า
โลกว่า
ยังไม่ฟาวครับ ถือว่ายังพอมีตัวให้ดักให้ใส่กันอยู่ครับผม
หรือแกดักไปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วรู้สึกจะไม่ติดเมื่อวันนั้นน่ะเราไปได้ได้ลองกลางไปนะ หนูนั่นตรงนั้น
ครับผม ตอนนี้เราก็ยามกับดักครบหมดแล้วครับผม ผลงานเราก็มีอย่างที่เห็นแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าสองคนด้วยนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม
ตรงนั้นก็ ตรงนั้นก็ดินหลุดไป ตรงนั้นก็ดินหลุด
เย็นนี้ หยุดก่อนครับผมไม่ได้มาครับผมเนื่องจากว่าน้าติดธุระครับผม ลุ้นกันวัน วันอะไรนะ วันพุธครับผม แล้วรู้รอลุ้นผลงานวัน พฤหัสเลยครับผม วันพุธเราจะมาใส่กันครับผม ถ้าฝนไม่ตกนะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
นัดฟรี ยังยังได้ไม่ต่ำโลเรายังได้โลกว่า